เอา เออ เออ บีบลิ้น
กินมากเลย ถือจังเลยอะ กินจนสิเบิดแล้ว กินจนสิเบิดแล้วเพิ่งกดอัดวิดีโอ
โอ้ เซ็งเซ็ง
พี่น้องจ๋า ตำปูม้าเด้อพี่น้องเด้อ
ดูดิ ฉีกออก
แซ่บบักคัก แต่ว่าสิเบิดแล้ว มาเด้อจ้าพี่น้องจ๋า กินนำกัน
โอ้ คลิปนี้ไหม เสียดายเด้ โอ้โห มันติด
กะปูนี่เป็นอีหยังที่กินยากจ้ะ แต่ว่าแซ่บ ป๊าด พุ่นจุกูดเด้พี่น้องเมื่อกี้นะ สวดหาดเด้จ้ะพี่น้อง
โอ้ เสียบพี่น้อง นี่เอามัน ถุงหนึ่งบักใหญ่ๆ เลยพี่น้อง
ปูม้าตัดแต่งนะคะ ได้มาในราคา 100 เดียว ถุงเบ้อเริ่มเลย เป็นปูม้าสดนะ หวาน เนื้อนี่ใสๆ หวานๆ เลย
โอ้ แซ่บ เผ็ดแซ่บยัง
ต้องเผ็ดต้องแซ่บเนาะ
จังแกะอันนั้นมัน ฮะ กินซะก่อนเฮา จังแกะ
มาจ้าพี่น้อง
เอาตำไหม หวาน
อืม
โอ้ยครับ
แซ่บแห้ง ปลา เนื้อแบบ หวานๆนัวๆ โอ้ย เผ็ดกับเผ็ดจ้ะพี่น้อง แดงๆเลยพี่น้องจ้า มาจ้ะแซ่บๆนำกัน
ตำเผ็ดๆ ส่วงๆ
เนื้อหวานคัก เสียดายกามเนาะ
ครับ
กามมันต้องอันนี้พี่น้อง บ่หน่อยเด้อจ้าพุ่นน่ะ
เริ่มกิน
บักกายนะ เอานี่
อุ้ย เต็มอยู่
อันเนี้ยอยู่ อุ้ย
เห็นไหม
ขอบคุณค่ะ ก้ามปู เนื้อหวานๆ อุ้ย ปาก อุ้ย ปากจนโป เบิ่งพี่น้อง เนื้อแบบนี่ เนื้อหลายๆ สดๆ เลยจ้ะ หวานฉ่ำ
พี่น้องเอ้ย เอาก่อน สุดท้ายเอาเลย สองคนละอันมา
ชนกัน มา
อืม มันกระทิน
ผักบ่แตะเลยอ่ะ <laughs> ลืมบ่
กินอยู่ป้ากินได้
<laughs> อยากกินอันเนี้ย อยากกินอ่ะแต่ว่ามัน มื้อนี้กินแบบตำแบบเหลาด้วยจ้ะพี่น้อง ใส่พริกแบบหลายแห้งจ้ะ
เอา เออ เออ หนีบลิ้น บาดได้ลิ้นบาดได้อะไรแบบนี้ ดึงออกดึงออกเลยดึงออกดึงออก เออเออหนีบลิ้น กินระวังเนตตี้ล่ะ
หนีบลิ้น
กินอะไรดีบลิ้น
กินแนวนี้ล่ะ แซ่บแม่
อ้าว
เป็นจังไดล่ะมันหนีบลิ้น
เอาพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็ เอาตำปูม้าตำเหลาเนาะพี่น้องเนาะสดๆตัวใหญ่มาฝากพี่ฝากน้องเนาะมาแซ่บๆนำกันนะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ผมก็น้องเบียวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ